ดังไหม
อีหลีน่ะ ชื่อว่างไหน
เจมุ่งสมพันลิ้น
โอ้ย เจมิง เจมิง
บ่
บอเซียเด้อ
ตัวแท้ตัวจริงค่ะ
บอเซีย
เอาไม่เชื่อถามได้ค่ะ
ถามดู
สวยจังคนอะไรนี่
คนไทยจ้ะ
อีหลี
โอ้ โอ้วันนี้แต่งหน้าสวยว่ะ
เออ
สวยจังใช้อะไรแต่งหน้าวะ
ใส่มือจ้ะ
โอ้มันสุกหัวแม่มันเลยวะเจมิงอีหลีอ่ะ
อืม
เจ๊ครับ กระเป๋าเนี่ยทำไมไม่สะพายดีๆ เอามาไว้ด้านข้างก็ได้มาปิดทำไมตรงเนี้ยมันปิดอะไร
ปิดหีค่ะ
หีบ้านแมงมันอยู่สูงถึงอีปอบ
นายเนาะโอ้ยบ่คือดอกพี่ข่อยสะออนอีลูกฝรั่งพี่
ว่ามันขี้โถ
เอาบ่ท่านแล้วน้ำมันอยู่ติ
บ่มาท่านได้บอกน้ำหมู ละ หลานมึงซื้อหยังนั่งฮัลโหลฮัลโหล
บ๊ายบาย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 
มันว่าหยังหามึงเอ้ยกูว่ามันสิเว้าเป็นยืนตังโดน
เอาภาษาฝรั่ง
ภาษาฝรั่งติ
ภาษาพอมัน
ที่มันข่อยฟังผิดโตซื้อหยังล่ะ What's your name?
บ๊ายบาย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 
หูเรื่องบ่ บ่แปลให้ฟังแหน่ แปลให้ฟังแหน่
ให้คอยแปล
เออ
โอ้เอางี้สิจ้ะ
เอาไหน
ให้พี่น้องเกษตรเข้าไปเบิ่งหม้อเอาจ้ะ
บอกบาปเพิ่นให้เบิ่งหม้อได้จักสิฮู้เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นแม่มันเจ้าต้องรู้ภาษาลูกเว้าหยังเจ้าต้องฮู้เจ้าต้องแปล
ให้คอยแปล
เออ
เอาเว่าไม่สนะ
บ๊ายบาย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 
มันวางไหน
พอหูแล้ว
ว่า
ว่าหันมีนกมือพร้อม
เออ
สวัสดีพี่น้องเกษตรวิสัย มื้อนี้พี่น้องกำลังเริ่มทยอยมา หลายหวังสิ
เออว่าดีว่าดี